โอเคนะครับ วันนี้เราจะมาสอนทำให้ Minecraft ลื่นปื๊ดๆเลยนะครับ ตอนแรกนะครับให้เข้ามาที่ Google นะครับ แล้วก็พิมพ์ไปว่า optifire นะครับ นี่นะครับ optifire โอเค มันก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ ให้เราเลือกเวอร์ชันนะครับ ที่ผมจะมาสอนวันนี้ก็คือ 1.8.9 นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับ ตรงนี้ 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 โอเค ให้เราคลิกคำว่าดาวน์โหลดนะครับทำไมเมาส์กระพริบวะ โอเค แล้วเราก็กดตรงนี้ด้วยนะ กดตรงนี้นะครับ มันก็จะดาวน์โหลดให้เราตรงนี้นะครับ กดกลับก่อนนะครับ เมื่อกี้โฆษณา กดใหม่นะครับ ถ้ามันไม่ติดนะครับ โอเค แล้วก็เสร็จแล้วนะครับ โอเค เราก็จะได้เป็นไฟล์ตัวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวมาให้ มันก็จะเป็นไฟล์ตัวนี้นะครับผม เราก็เข้าไปนี่นะครับ เข้าไปใน Minecraft นะครับ แล้วเราก็ไปรันตัวเกมนะครับ ที่ยังไม่ได้ลง mod optifire อะไรนะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ โอเค รอแป๊บหนึ่งนะครับผม ก็ไม่ได้ลงยากอะไรขนาดนั้นนะครับ เข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ กดออกไปเลยนะครับ แล้วก็เข้าดับเบิลคลิกเข้าไปเนี่ย optifire ที่เราโหลดมาเมื่อกี้นะครับ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ แล้วแป๊บนึง มันจะขึ้นมาตรงนี้ที่ว่าสำเร็จนะครับ โอเค เข้าเกมไปเลยนะครับ แล้วเราก็มาเลือกนะครับ optifire นะครับ นี่ครับ optifire ของเรา มาไปดูกันนะครับว่าจะลื่นหรือไม่นะครับ ถ้าเข้าไปในแอปมันต้องอะไรได้นะครับ ต้องไปปรับอะไรด้วย อะไรต่างๆด้วยนะครับ มา นี่ก็หน้า Minecraft ของเราแล้วนะครับ นะ สิ่งที่ปรับก็ประมาณนี้เลย สำหรับคนที่เครื่องโหดหน่อยๆนะครับ ประมาณแรม 4 กิกขึ้นนะครับ ก็ประมาณ 5-6 นี่นะครับ เครื่องกากจริงๆนะครับ ปรับเป็น 3 แล้วก็ 4 นะครับ Max Frame Rate นะ ไม่ปรับเป็นสุดเลยนะครับ Limited นะครับ กราฟิกให้ปรับเป็น Fast นะครับ โอเค อันนี้ก็เป็น off ไปเลยนะครับ อันนี้ความสว่างนะครับ สองตัวนี้ นี่ก็คือความใหญ่ของหน้าจอนี่นะครับ โอเค Shader นะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวแน่นอนครับ Detail ของเรา อันนี้คือไม่นะ ปิดไปเลย อันนี้คือต้นไม้ปรับเป็น small นะครับ sky ปิด นี่ก็ปิดครับ ปิด อันนี้ก็ปรับเป็นตรงนี้แหละครับ drop item นะครับ อันนี้แล้วแต่เลยนะครับ อันนี้ก็คือจะแบบว่า drop แบบ 3D นะครับ เนี่ยเขาจะบอกอยู่นะครับ โอเค อันนี้ก็ไม่รู้คืออะไรนะครับสองตัวนี้ อันนี้น่าจะฝนมั้ง ปรับเป็น off ไปเลยนะครับ อันนี้ไม่รู้ อันนี้คือโชว์ผ้าคลุมนะครับ น่าจะประมาณนั้น <laughs> อันนี้ปรับเป็น2นะครับ อันนี้ปิดไปเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ โอเค อันนี้ให้ปรับเป็น off ไปเลยนะครับ สำหรับเครื่องที่ไม่ไหวจริงๆนะครับ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ อันนี้ให้ปรับเป็น1นะครับ อันนี้ปรับเป็น off หมดเลย เปิดตัวนี้ไว้นะครับ อันนี้ก็ตามนี้เลยนะครับ โอเค อันนี้ก็ตามนี้เลยนะครับ ไม่ต้องเปิดอะไรทั้งสิ้นเลย เนี่ย อันนี้ก็แค่นี้ อันนี้ปรับเป็น30ด้วยนะครับ โอเค จะปรับเป็นประมาณ5แล้วกัน มาเข้าไปดูในแมปกันเลยนะครับผม โอเค นี่นะครับ ถ้ามันกระตุกอีก ถ้ามันยังกระตุกอีกนะครับ ให้ทำตามผมเลยนะครับ เผาแบบนี้เป็นสีนะครับ อันนี้ก็ปิดเป็นออฟหมดแล้วใช่ไหมครับ อันนี้ก็ปิดไปเลยนะ แค่นี้เราก็จะลื่นแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าตอนอัดคลิปออกไปมันจะลื่นไหม อันนี้ก็ลื่นมากเลยนะครับ โอเค แต่ว่าถ้าเราปิดตรงนี้นะครับ เนี่ย แอนิเมชันนะครับ ถ้าเรา off หมดนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ลาวาอยู่นี่ใช่ไหม ไฟ ไม่จำเป็นต้องไฟ ดู มันจะนิ่งแบบนี้เลยนะครับ ดู เห็นไหม มันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ แต่ถ้าเราเปิดนะครับ ปั๊บ มันก็จะเป็นแบบนี้เลย ดู มันก็จะมีไฟขึ้น โอเค แค่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับผม ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับผม ขอบคุณครับ เย้